เรียนท่านคณะกรรมการ ผู้ตัดสินผลงาน active learning ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาว LALIDA SREE พลอย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคม ขอนำเสนอผลงานด้านการจัดการเรียนรู้แบบ active learning รายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ ที่มาและความสำคัญของปัญหานะคะ สืบเนื่องจากว่าในแผนการเรียนนี้เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับอวัยวะในระบบขับถ่ายของมนุษย์ ซึ่งเป็นการศึกษาค้นคว้าอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ ปกติแล้วเราไม่สามารถที่จะดูอวัยวะภายในร่างกายของเราได้ เราก็จะมีปฏิบัติการนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสศึกษาโครงสร้างเซลล์ภายในของอวัยวะขับถ่ายเหล่านั้น ซึ่งจะทำให้เด็กมีโอกาสลงมือปฏิบัติ ได้ร่วมกันวิเคราะห์ อภิปราย แล้วก็ร่วมกันแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งอาจเกิดขึ้นในระหว่างทำการทดลองทำการศึกษาได้ ด้วยว่าโรงเรียนตราดสรรเสริญวิทยาคมนะคะ ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนานวัตกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยรูปแบบ active learning สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานในสถานศึกษา เขตจังหวัดจันทบุรีและตราด กิจกรรมที่หนึ่ง การอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาสมรรถนะการจัดการเรียนรู้เชิงรุกด้วยกระบวนการ จี แพส ไฟว์ Step ของครูสู่การสร้างนวัตกรรมนักเรียน ซึ่งได้รับความร่วมมือจากคณะวิทยากร มหาวิทยาลัยราชนครินทร์ กระบวนการจัดการนะคะ ก็จะประกอบด้วย
อันนี้นี่มีหัวใจด้วย
ขั้นที่หนึ่ง
ใช่อันนี้หัวใจใช่ไหมคะ
ขั้นสังเกตรวบรวมข้อมูล ขั้นนี้นะคะก็จะให้นักเรียนเนี่ย
เราแต่เรา
ไป
อันนี้นี่มีหัวใจด้วย
ที่ตลาดเพื่อที่จะซื้อ
ใช่อันนี้หัวใจใช่ไหมคะ
ไต นะคะของหมู
เราแต่เรา
แล้วก็เอามาที่ห้องเรียนนะคะ
อันนี้
จากนั้นเราก็มาร่วมกันยกตัวอย่างอวัยวะขับถ่ายของ คนของสัตว์นะคะ ว่ามันมีอะไรบ้างที่ใช้ในการขับถ่ายของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น ขั้นที่สองนะคะ คิดวิเคราะห์และสรุปความรู้ขั้นนี้เนี่ยจะแบ่งนักเรียนออกเป็นกลุ่มๆนะคะ แต่ละกลุ่มก็ประมาณ สี่ถึงห้า คนนะคะ โดยแต่ละกลุ่มจะช่วยกันสืบค้นศึกษาโครงสร้างและองค์ประกอบของระบบขับถ่ายของมนุษย์นะคะ จากนั้นก็ทำการผ่านะคะ ไตหมูเพื่อที่จะศึกษาเนื้อเยื่อภายในของไต นะคะ แล้วก็เปรียบเทียบดูนะคะ ว่าระหว่างโครงสร้างเนื้อเยื่อไตของหมูกับของคนเนี่ย ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกันเนี่ย มีความแตกต่างคล้ายคลึงกันมีอะไรบ้าง ขั้นที่สามเป็นขั้นปฏิบัติและสรุปความรู้หลังการปฏิบัตินะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยก็จะจับสลากเพื่อที่จะกำหนดการสร้างหัวข้อโมเดลนะคะไตจากดินน้ำมัน จากนั้นแต่ละกลุ่มเขาก็จะช่วยกันปั้นดินน้ำมันนะคะให้เป็นรูปไตตามที่เราได้ศึกษากันไปแล้ว โดยจะใช้เข็มหมุดนะคะปักกระดาษที่ระบุชื่อเนื้อเยื่อแต่ละชั้นของไต เสร็จแล้วนะคะแต่ละกลุ่มก็จะถ่ายคลิปนะคะนำเสนอชิ้นงานนั้นลงไปในไลน์กลุ่มห้อง เพื่อที่จะ คุยนะคะว่าการที่เราศึกษาไตไปแล้วผ่านการผ่าตัดเนี่ยเราเอามาสร้างเป็นโมเดลแล้วเราได้ชิ้นงานที่มีหน้าตาเป็นยังไงบ้าง ขั้นที่สี่นะคะเป็นขั้นสื่อสารและการนำเสนอ แต่ละคนจะเข้าไปชมคลิปนะคะที่เพื่อนส่งมาในไลน์กลุ่มนะคะดูว่าแต่ละคนเนี่ยเขาชี้องค์ประกอบของไตเป็นยังไง จากนั้นก็ร่วมกันอภิปรายชิ้นงานของเพื่อนแต่ละกลุ่มนะคะว่าตรงไหนเหมือนกันต่างกันชี้ถูกต้องกันหรือไม่นะคะขั้นสุดท้ายขั้นที่ห้าเป็นขั้นประเมินเพื่อเพิ่มคุณค่าบริการสังคมและจิตสาธารณะ แต่ละคนนะคะจะมีสิทธิ์นะคะในการให้คะแนนชิ้นงานโมเดลของเพื่อนโดยผ่านการโหวตในไลน์นะคะได้คนละหนึ่งคะแนน ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเราจะใช้ดินน้ำมันใช้เข็มหมุดใช้กระดาษมีหนังสือเรียนชีววิทยานะคะแล้วก็ รูปแบบการจัดกิจกรรมนะคะโดยผ่านการประเมินชิ้นงานสิ่งที่ได้จากการประเมินนะคะ ตัวของผู้นำเสนอเนี่ยได้ทำ Google Form เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยตอบแบบสอบถามความพึงพอใจนะคะในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของนักเรียนว่านักเรียนเนี่ยมีพฤติกรรมที่เกิดจากการใช้ แผนการเรียนรู้ในรูปแบบ active learning ในแง่ใดในคะแนนเท่าไหร่บ้างก็พบว่าพฤติกรรมของนักเรียนนะคะมีความสนใจนะคะมีกิจกรรมที่ทำให้เกิดการสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเองเสริมสร้างความรับผิดชอบนะคะทำให้เกิดทักษะการคิดขั้นสูงนะคะในคะแนนที่ระดับดีมากมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งห้องนะคะ การที่นักเรียนได้มีโอกาส ทำกิจกรรมตั้งแต่เริ่มต้นหา วัตถุดิบนะคะที่จะมาใช้ในการผ่าตัดทำให้นักเรียนเนี่ย สามารถ รู้จักนะคะในการที่จะประยุกต์ใช้ สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวบางคนเนี่ยไม่ชอบเลยที่จะทำการผ่าตัดน้องก็ใช้รูปแบบอื่นก็คืออาศัยดูจากดินน้ำมันเนี่ยไม่ชอบเลือดไม่ชอบเนื้อก็จะไปจับดูดินน้ำมันของเพื่อนแทนก็ถือว่าได้เรียนรู้ร่วมกันนะคะจากการที่ จัดการเรียนการสอนโดยใช้แผน active learning นี้นะคะก็ทำให้ นักเรียนและผู้เรียนเนี่ยมี กิจกรรมอันช่วยในการส่งเสริมความก้าวหน้านะคะของนักเรียนได้เป็นอย่างดีดิฉันก็ขอจบการนำเสนอผลงานด้านการจัดการเรียนรู้แบบ active learning เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ